สวัสดีค่ะสำหรับความสัมพันธ์และฟังก์ชันแบบฝึกหัด 1.1 ข้อที่ 1 จะเป็นเรื่องของผลคูณคาร์ทีเชียนนะคะ โดยคำสั่งเขาให้เราหาผลคูณคาร์ทีเชียนของเซต A และเซต B และเซต B คูณกับเซต A โดยกำหนดสมาชิก A กับ B ดังต่อไปนี้ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้ของผลคูณคาร์ทีเชียนกันก่อน ในการที่เราจะหาผลคูณคาร์ทีเชียนของเซต A คูณเซต B คำตอบก็จะเป็นเซตของคู่อันดับทั้งหมด โดยสมาชิกตัวแรกอะค่ะจะเป็นสมาชิกที่อยู่ในเซต A และสมาชิกตัวที่ 2 ตัวที่ตามมาตัวนี้จะเป็นสมาชิกที่อยู่ในเซต B นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นข้อที่ 1 สมาชิกที่อยู่ในเซต A เนี่ยคือ 1 กับ 2 สมาชิกที่อยู่ในเซต B คือ 3 6 7 ถ้าเราจะหาผลคูณคาร์ทีเชียน A คูณ B เราก็จะ list คู่อันดับทั้งหมด โดยสมาชิกตัวแรกจะเป็น A เพราะฉะนั้นก็คือ 1 ไป B ตัวที่ 2 ก็คือ 1 3 เราก็จะได้คู่อันดับ คู่แรกก็คือ 1 กับ 3 ตัวที่ 2 ก็คือ 1 ไป 6 ก็จะเป็นคู่อันดับ 1 6 ตัวที่ 3 ก็คือจาก 1 ไป 7 เขียนเป็นคู่อันดับ 1 7 ส่วนตัวที่ 2 ของ A ก็คือเลข 2 ก็จะไปสมาชิกหา B ตัวแรกก็คือ 3 กลายเป็นคู่อันดับ 2 3 และคู่อันดับ 2 6 และสุดท้ายก็คือคู่อันดับ 2 7 จะเห็นว่าคู่อันดับทั้งหมดนี้จะเป็นคู่อันดับที่อยู่ในเซต A ตัวหน้าจะอยู่ในเซต A ตัวหลังจะอยู่ในเซต B ซึ่งเป็นคู่อันดับทั้งหมดของ A และ B หรือเราเรียกว่าผลคูณคาร์ทีเชียนของเซต A และเซต B นั่นเอง เวลาเขียนคำตอบเราก็จะเขียนคำตอบในรูปของเซตคำตอบทั้งหมดก็คือการใส่วงเล็บข้างหน้าและข้างหลัง โดยข้างในก็จะเป็นคู่อันดับทั้งหมดนั่นเองค่ะ ในทำนองเดียวกันถ้าเกิดเราจะหาผลคูณคาร์ทีเชียนของเซต B และเซต A สมาชิกตัวหน้าก็จะต้องอยู่ในเซต B สมาชิกตัวหลังจะต้องอยู่ในเซต A เพราะฉะนั้นจาก B ไป A ก็คือ 3 1 3 2 คือคู่ที่ 2 คู่ถัดไปก็คือ 6 1 คู่ถัดไปก็คือ 6 2 ถัดไปก็คือ 7 1 และถัดไปก็คือ 7 2 นั่นเอง คำตอบก็จะได้ออกมาดังต่อไปนี้โดยเป็นการเขียนคำตอบในรูปของเซตคู่อันดับทั้งหมด สำหรับข้อที่ 2 สมาชิกในเซต A มี A เล็ก B เล็ก C เล็ก สมาชิกในเซต B มี E เล็ก F เล็ก เราจะหาผลคูณคาร์ทีเชียนของ A คูณ B ก็จะได้เป็นตัวแรกคือ AE ตัวที่ 2 ก็คือ AF ตัวที่ 3 ก็คือ BE ตัวที่ 4 ก็คือคู่อันดับ BF ตัวที่ 5 ก็คือ CE และ CF ก็จะเขียนคำตอบออกมาเป็นผลคูณคาร์ทีเชียนได้ดังต่อไปนี้ และถ้าเกิดเราจะหาผลคูณคาร์ทีเชียนของ B คูณ A สมาชิกตัวแรกก็ต้องเป็นสมาชิกอยู่ในเซตของ B และตัวที่ 2 ก็ต้องอยู่ในเซตของ A ตัวแรกก็จะเป็น EA EB EC FA FB แล้วก็ FC เราก็นำคู่อันดับทั้งหมดมาเขียนตอบในรูปของเซตคำตอบนั่นเองค่ะ อันนี้ตก FC ไปนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือ FC สำหรับข้อที่ 3 ข้อที่ 3 สมาชิกของเซต A ก็จะมี -3 -2 -1 สมาชิกของเซต B ก็คือ 1 2 3 คู่อันดับแรกจาก A ไป B ก็คือ -3 1 -3 2 -3 3 -2 1 -2 2 -2 3 -1 กับ 1 -1 กับ 2 แล้วก็ -1 กับ 3 เราก็จะได้เซตคำตอบออกมาสำหรับผลคูณคาร์ทีเชียน A คูณ B เป็นดังต่อไปนี้นั่นเอง และถ้าเราจะหา B คูณ A สมาชิกตัวแรกก็ต้องอยู่ในเซต A สมาชิกตัวที่ 2 ก็ต้องอยู่ในเซต B คู่แรกก็คือ1 -3 คู่ที่ 2 ก็คือ1 -2 คู่ 3 คือ 1 กับ -1 คู่ 2 ก็คือ 2 กับ -3 2 กับ -2 2 กับ -1 และคู่ที่ 3 ก็คือ 3 -3 3 -2 และ 3 -1 ก็จะได้เซตคำตอบผลคูณคาร์ทีเชียนของเซต A และเซต B ของข้อนี้เป็นดังต่อไปนี้นั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ